เอ้าแล้วเหรอบ่
อืม
อ่า
เหลือแต่ประกอบกับเครื่อง
จบอีหยังจบสร้างอิหยังมาโต
อ่า
ช่างมาก
ฮะอ้าย
ชิบหายการช่าง
เอ้ย ซื้อหน้าจอมาเปลี่ยนเองเนาะของแท้ ใช้ได้อยู่บ่ ลองลองลองแล้วบ่
บ่
ลองแล้วติดแล้ว
จิบหายการช่างนะครับ ของแท้ของจริง เกียรเอา อืม ของแท้ว่ะ
นี่แหล้วมันมักบังเซ็นเซอร์หม้องนี้
เอารถนั่งรถของเราเองนี่แหละ
อืม อุ้ยนุ่มดีนะที่นอน
ครับอยู่นู่นผมก็เตียงเตียงอย่างนี้แหละ
ที่นอนไอ้คู่แข็งแข็งปวดหลังมาก
ครับ ผมก็เหมือนกัน
โอ้ยแต่เป็นฝ่าวหลอกออก
มันบ่เห็นเซ็นเซอร์เนี่ยเซ็นเซอร์ข้างเทิงเหลือง
อืม
เย็นยังบัด ไปท่ากาวบ่
แอบมันก่อนว่ามันอยู่หม้องใด
เอารถ
มันต้องดันขึ้นให้สุด
จึง จึงได้ก็หยุดแล้วสองมื้อ ติดต่อแฟนให้มันได้
ความเงียบเป็นเหตุ
สังเกตได้
ก็ดีเว้ยแถมกาวมา
ถ้าเป็นนี่ทำไม่ได้ใช้หรอกพัง ไม่ค่อยมี skill
โอ้ยถ้า พูดถึงว่า skill
อืม
เขาประเมินผล โรงโรงงานเก่าผม ไอ เธอเอาเกรดซีไปนะเธอไม่ค่อยมี
อืม
skill ในการทำงาน ชิบหาย ทำ คน ไอ คนอยู่ในไลน์
อืม
ไม่ไม่ใช่ผมหรอกแต่ผมมองเนี่ยโอ้โหทำงานโคตรเก่งเลย
เออ
แต่หัวหน้าเขา นั่นแหละค่าของคนมันอยู่ที่คุณของใคร
อืม ลิ้นยาว
อืม ไม่ไม่มี skill ในการทำงาน
ยิ่งพวกตัวเองแม่งได้เอาทุกปีอะ
อืมผมมาบอกเขาว่าอุ้ย
อืม
ผมถามเขาว่า